ฝนตกนะฝนตกกลางวันพอดีเลย
ป้ามานั่งข้างหน้าและถ่ายภาพสวยๆหน่อย
มาไม่สวยหลายเรื่อง
นั่งใกล้ๆใกล้ๆกับคุณหมอ
แต่ประเด็นคือประเด็นมันไม่ได้เป็นโรคติดต่อร้ายแรงนะครับมันไม่ได้โรคติดต่อมันเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวัง ก็เลยเราก็ชั่งใจกันอยู่เพราะว่าถ้าเป็นโรคเหมือนโควิดเราใช้อำนาจคณะกรรมการโรค
คือบอกว่าในเขตพื้นที่โรงเรียนนี้นะคะอันวารุลอูลูมอิสลาม หมู่ที่ 6 ตำบลห้วยน้ำขาว
น้องเสรีส่งมาให้ท่านได้ไหมเห็นคำสั่งของท่านนายอำเภอแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เห็นที
น้องเสรีไม่ได้ส่งคำสั่งที่ท่านนายอำเภอออกหรอกพี่ส่งให้น้องอ่ะ
ท่านเห็นว่าไงบ้างเอ่ย
ให้ท่านดูหน่อย
ห้ามเคลื่อนย้ายใช่ไหมเห็น
รูปนี้คือลักษณะมันเป็นยังไง
ครับ โรคเอ
บอกไม่ว่าคือลักษณะ คือมีการควบคุมได้แล้วยังได้แล้วหรือยังหรือว่ายังไง เนี่ยครับประมาณนี้ครับคุณหมอ อ๋อครับ
นายแพทย์สมบูรณ์บุญกิจ อันนี้ก็ใช้คำสั่งของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอคลองท่อม
อ๋อใช้ปภใช้ปภคำสั่ง
ค่ะกองอำนวยการป้องกันและ
น้องเสรีมีไหม
คือลักษณะของโรคครับคุณหมอ
อืม
ไม่แน่ใจว่า ลักษณะมันเป็น
เนาะเพราะเชื้อมันอยู่ในคอ แต่ว่าเราก็จะมีอีกสองกลุ่ม กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ได้รับเชื้อไปแล้วเนี่ยแล้วมัน เข้าไปสู่กระแสเชื้อที่อาศัยอยู่ในลำคอของเรา นะครับจะอาศัยอยู่ในลำคอซึ่งก็จะพบได้ในคนทั่วไปปกติก็ได้เนอะคือมีเชื้ออยู่แต่ไม่
ไม่รู้ กินช่องไหนกู ตายก็ได้ ต่างเลยกู เนี่ยเตะได้ว่ากับยี่ห้อตัวเดยได้เป็นนั้น เนี่ยเตะว่ายี่ห้อตัวเดยได้ยี่ห้อตัวเดย
ในโรงเรียนปอเนาะแห่งหนึ่งของจังหวัดกระบี่ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
ครับก็สถานการณ์ของการมีผู้ติดเชื้อนะครับผู้ป่วยเข้าข่ายสงสัยโรคไข้กาฬหลังแอ่นนะครับของจังหวัดกระบี่ที่อำเภอคลองท่อมนะครับขณะนี้ก็พบผู้เข้าข่ายเนี่ย6รายนะครับแล้วก็เสียชีวิต1รายนะครับอีก5รายเนี่ยก็ได้รับการรักษานะครับเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนี้การก็อยู่ ในระยะที่ปลอดภัยนะครับผม
ครับ ตอนนี้
ในเรื่องของการสอบสวนโรคนะครับ เราลงสอบสวนโรคซึ่งเราลงไปครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3นะครับ เพื่อจะไปค้นหาผู้สัมผัสใกล้ชิด แล้วก็ผู้ที่สงสัย ที่จะป่วยเป็นโรคไข้กาฬหลังแอ่นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีผู้ที่เข้าข่ายสงสัยเนี่ยเราก็จะจับมาตรวจนะครับ โดยการ ตรวจหาเชื้อที่ลำคอนะครับ ในกลุ่มนักเรียนที่มีอยู่ทั้งหมด 436 คนเนี่ยเราก็ให้ยาฆ่าเชื้อนะครับ ในการที่จะป้องกันโรคทั้งหมดแล้วนะครับ ในส่วนของคำแนะนำในการป้องกันโรคเนี่ยเราก็ได้บอกสถานที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ ในเรื่องของมาตรการความสะอาด การระบายอากาศ การลดความแออัดนะครับ การสวมหน้ากาก การล้างมือนะครับ การปฏิบัติตนเมื่ออยู่ร่วมกันใน ผู้คนจำนวนมากนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคครับ
ครับอยากฝากอะไรถึงประชาชนที่ทราบข่าวเรื่องนี้บ้าง ควร ตระหนกอะไรยังไง
ครับก็ฝากเรียนพี่น้องประชาชนก็คือตอนนี้โรคไข้กาฬหลังแอ่นในจังหวัดกระบี่นะครับก็เราก็สามารถควบคุมสถานการณ์ เอาไว้ได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ที่เป็นโรงเรียนปิด แล้วก็ทีมสอบสวนโรคก็ลงสอบสวนโรคในทันทีนะครับ เมื่อพบผู้ป่วย แล้วก็มีการให้ยาแล้วก็ให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัว ยังไงก็ดีครับโรคนี้ก็เป็นโรคที่พบได้ไม่บ่อยนะครับ แต่ถ้าพบแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้นะครับ หรือมีอาการรุนแรงก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ในเรื่องของการปฏิบัติตน ถ้าเกิดท่านมีอาการไข้หรือมีอาการไม่สบาย ถ้าท่าน รักษาตัวและยังไม่ดีขึ้นก็ควรจะไปพบแพทย์นะครับ ส่วนเรื่องของการปฏิบัติตนในสถานการณ์ทั้งที่มีโควิดด้วยนะครับ การใส่หน้ากาก การล้างมือ การเว้นระยะห่าง การ กินอาหารและออกกำลังกาย ปฏิบัติตนให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก็เป็นข้อควรปฏิบัติในช่วงนี้นะครับผม